เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขอเชิญทีมที่ 9 นะคะ ขึ้นมาทำการแสดง บนเวทีกันได้เลยนะคะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็นทีมที่ 9 เป็นลำดับรองสุดท้ายแล้วนะคะขอเชิญพบกับโชว์ของธนูทวยขอแก้มือค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
อากาศดี อากาศดี ดี ช่วยหลีกทางให้พี่ใหญ่หน่อยสิ ถึงแม้ว่าลมจะแรงแค่ไหนแต่จะยอมให้ผมเสียทรงไม่ได้หรอกลูกผู้ชายตัวจริงมันจะวัดกันตรงนี้แหละ ลูกผู้ชายตัวจริงหนึ่งเดียวในใต้ล่า Arataki Itto ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว ฮะ
เจ้านี่เอง
ลอบโจมตีนี่หว่า
มาได้แค่นี้ละยอมแพ้ซะ
ถ้าคิดจะมาแย่งของข้าพวกเจ้าน่าจะต้องใช้คนอีกเยอะเลยล่ะเพราะว่าข้าคือ Arataki Itto ผู้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเสมอเหมือนหนึ่งเดียวในใต้ล่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยเว้ย
อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ท่านผู้โจกำลังมา
หนีอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางสล็อกเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าทำไมเหล่าลูกน้องถึงได้รักข้าอสูรซ่าออกร้อง เร็วเร็วเร็ว แขกซ่า เฮ้ยโชกุนไรเดนใช่ไหมเราอะฟังนะเว้ยคนอย่างฉันน่ะไม่ยอมแพ้หรอกถ้าแน่จริงแล้วก็ผ่าลงมากลางกระบาลเลยเซ่
ว้าว เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตกู้ชีพมิทินะก่อนนะคะ มิทินะยังอยู่ดีไหมคะ ฮัลโหล
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้คุณฮินะอยู่ตรงกลางดีกว่านะคะ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้แสดงนะคะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เป็นคนเงียบๆค่ะเป็นคนเงียบๆ
เขาเป็นคนเงียบๆเป็นคนขี้อายค่ะไม่กล้าพูด
ค่ะขอเชิญแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเทียครับ เป็น layer อุบลครับ ก็ไม่มี present อะไรพิเศษนอกจาก ใครอยากได้มิสทีนาไหมครับ เปิดขายนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นยังไงเดี๋ยวขอคอมเมนต์จากกรรมการทั้ง3ท่านเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเชิญคุณกิ๊กนะคะ
ครับผมก็ ผมว่าน่าจะเป็นการแสดงที่วันนี้คนน่าจะจดจำกลับบ้านไปเลยทีเดียวนะครับโดยท่าทางอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ค่อนข้างอินผมค่อนข้างชอบที่ไหนๆเราจะมาแบบแนวแบบนี้แล้วก็เอาให้เต็มที่เลยนะครับมันชัดเจนดีนะครับแล้วก็แต่ถึงจะบอกเหมือนแบบโอ๊ยมาขำๆเนี่ยแต่จริงๆชุด prop วิกอะไรต่างๆเราก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการ present ค่อนข้างน่าสนใจดีนะครับไอเดียเก๋มากเลยครับผมว่าแล้วก็ ถ้าจะแนะนำอะไรดี <laughs> เพราะว่าเรามาในแนว comedy เนาะเพราะนั้นน่ะผมคิดว่าวันนี้เราทำได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบในตัวของ comedy เองแล้วนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าตอนจบอ่ะอยากให้มันจบอะไรที่มัน impact กว่านี้นิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าเมื่อกี้มันจบแบบมันเหมือนเราเล่นแบบจัดใหญ่มาไฟกระพริบเต็มที่เลยแล้วอยู่ๆก็เครื่องดับเฉยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราหามุกอะไรต่างๆที่มันทำให้มันจบแบบตาตึงได้กว่านี้ผมว่าคนดูน่าจะชอบมากกว่านี้อีกนะครับน่าจะประมาณนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคอมเมนต์จากพี่กิ๊กค่ะ
ค่ะต่อไปเป็น กรรมการท่านไหนดีคะค่ะเป็นคุณฮารุกะ HK ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็อยากจะให้เพิ่มเติมเรื่องของการที่เครื่องประดับจุกจิกนิดน้อยก็คือของเขาอะค่ะอาจจะต้องเสริม ยังอยู่ค่ะยังอยู่บนหัวอยู่ค่ะ อาจจะต้องเสริมความที่ให้เขาแข็งแรงมากกว่านี้ก็คือใส่แล้วคือแม้แต่ว่าคุณจะสะบัดตีลังกา10 รอบก็ ไม่สะท้านกับเขาประมาณนี้ค่ะเล็กๆน้อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ โยน prop อะค่ะไม่มั่นใจว่าจงใจหรือว่าพลาดจริงๆแต่ว่าในมุมมองถ้าจงใจพลาดก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่ค่ะก็อยากให้ save ตรงนี้นิดนึงค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณฮารุกะ HK นะคะ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณอีวานค่ะ
ก็ คิดว่านี่เป็นโชว์ที่ สุดดีเหมือนที่พี่กิ๊กว่าคือเราเปิดมาอย่างนี้เราเล่นแล้วบุคลิกเราอ่ะดีมากไม่รู้เหมือนกันว่าตัวจริงเราเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่านะ แล้วคุณฮีน่านี่ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นแบบคือใครคุณภรรยาหรือเปล่า อ๋อไม่โอเคค่ะชอบค่ะชอบเป็นการนำเสนออิโตะอีกแบบหนึ่งนะคะมีนิดเดียวก็คือในบางมุมตอนที่เราควงกระบองอ่ะ เข้าใจว่าโดยลักษณะคือเราน่าจะอยากโชว์ด้านหลังแต่มันกลายเป็นว่าเรามันหันหลังให้คนดู นะคะณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นฉากที่เรากำลังจะ กระทืบแสดงพลังออกมาเพราะงั้นถ้าหันหน้าหน่อยจะดีมากคือดัดแปลงนิดนึงก็ได้ ไม่จำเป็นว่าทุกอย่างในหัวเรามันจะต้องออกมา 100% นะคะกับเห็นด้วยกับพี่กิ๊กนะคะตอนจบเนี่ยจริงๆถ้าฟ้าไหนๆเราก็มา comedy ถ้าฟ้าสายฟ้าของไรเดนผ่ากลางหัวลงมาเลยเนี่ยจะ impact มากจบให้มัน comedy ไปเลยค่ะแต่ชอบนะคะชอบมากไอ้ช่วงตอนไปเล่นกับ standee ฮีนะเนี่ยค่ะเปิดขายเท่าไหร่คะ ประมูลเหรอคะประมูลไม่ให้ประมูลบนเวทีนี้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณกรรมการทั้ง 3 ท่าน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทีมธนูทวยขอแก้มือด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณฮีนาด้วยนะคะ
ขอบคุณมิสฮินะด้วยนะคะส่วนโชกุนเรเดนฮึบไว้นะคะฮึบให้งานมหกรรมหนังสือในวันนี้จบลงก่อน